คุณผู้ชมค่ะช่วงที่แล้วเนี่ยได้อึ้งกันไปแล้วนะ ปกติถ้าพูดถึงเปลือกกล้วย ถ้ามันหล่นอยู่เหยียบลื่นปลึดเลยนะ แต่อันนี้นี่เก็บค่ะ เก็บก่อน
เดี๋ยวนี้เขาเก็บกันเลยนะฮะนี่เด็กๆที่คณะผมตอนนี้นะฮะกินกล้งกินกล้วยอะไรต่างๆนี่กินส้มโอมังคุดมะม่วงอะไรพวกนี้
อ่า
เก็บกันนะใส่ถุงเต็มไปหมดเลยนะเตรียมเอาไปทำเป็น Product ใหม่
ปกตินี่หนูเคยแต่ปอกเอาเนื้อส้มโอไปกินกับเพื่อน
อืม
อันนี้นี่ปอกเอาเนื้อไว้บ้าน เอาเปลือกไปหาเพื่อนแทน
<laughs> เอาเปลือกไปสร้างมูลค่าเพิ่ม
อ่า
ได้แพงกว่าตัวส้มโอธรรมดา
ค่ะ
นะฮะ
ในช่วงนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งผลงาน
โอ้อันนี้ผมงานนี้น่าสนใจมากผมว่าถ้าถ้าสามารถต่อยอดไปพัฒนาเป็น
ค่ะ
Product ได้จริงนี่มันจะเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่เลยนะฮะสำหรับ crab shell
อืม
ก็คือการนำเปลือกปูม้ากระดองปูเนี่ยนะฮะกระดองปูม้าที่เรากินกันทุกวันเนี่ยฮะอร่อยอร่อยมากเลย
ค่ะ ไม่ได้กินไม่ได้กินแต่ในกระดองกระดองทิ้งทิ้งไม่ได้กิน
อ๋อกระดองไม่กระดองทิ้งนะฮะเราก็กินเนื้อนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยไอตัวปูเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์สิงห์เขาวิจัยมาแล้ว
อืม
บอกว่าไอ้น้ำหนักปูประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีเนื้อจริงๆอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองที่เหลือเป็นกระดองนั้นเลยนะ
อ่ะจริงเหรอ อ๋อ
แล้วกระดองเหล่านี้มันทิ้งหมดเลยนะ
ใช่
เออแต่นักศึกษานิสิตของผมกลุ่มนี้นะฮะ เอากระดองปูม้าตรงนี้เอามาทำมาผสมผสานส่วนผสมต่างๆเหล่านี้ผสมเข้ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ผลิตออกมาออกมาเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติมีความแข็งแรงคล้ายๆเซรามิกเลย
ค่ะ โอ้
เอามาทำเป็นเก้าอี้รองนั่งได้เอามาทำเป็นเบาะนั่งนะฮะ
ทึ่ง
ทึ่งไหม
อยากเห็นแล้วนะคะว่าเป็นยังไงอ่ะไปดูกันค่ะ
ไปดูกันดีกว่า
สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มา มาดูงาน present ในวันนี้นะคะ ก็ชื่อปรกชนนะคะ นันทนชกร เป็นนักศึกษาปโทปีหนึ่งนะคะ เอ่อเรื่องที่ทำอะค่ะก็เป็นเรื่อง เป็น food waste นะคะ เกี่ยวกับ experiment of เอ่อ from crab shell อะค่ะ ก็คือว่าอาจารย์ให้โจทย์ว่าลองหา เอ่ออาหารเศษที่มันเป็นเศษอาหารเหลือเหลือจากการบริโภคอะค่ะ ว่าจะเอามาทำอะไรได้ ก็ก็คือว่าตัวเองก็ทานเนี่ยค่ะ ปูอบวุ้นเส้นก่อนนะคะ ก็คือทานแล้วเอ๊ะ ดูแล้วรู้สึกว่ามันแข็งแข็งมันน่าจะแข็งแรงเอามาพัฒนาเป็นอะไรได้นะคะ ก็เลยก็เลยใช้หัวข้อว่าก็ลองเอาเปลือกปูมานะคะ ก็เอามาให้อาจารย์ดู ก็คือเนี่ยค่ะจากปูก็เป็นอาหารเสร็จแล้วก็เป็นเศษเศษเหลือทิ้ง นะคะ ถามว่าเปลือกปูเนี่ยค่ะเออเราเรากินหนึ่งตัวเนี่ยก็ประมาณ พันบาท นะคะแต่เออเท่าที่ถามสอบถามกับ ผู้ที่เก็บเปลือกปูให้ก็คือที่ร้านอาหารเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าปูโลนึงเนี่ยมันก็จะมีเนื้อปูอยู่ก็ประมาณ สองขีดครึ่ง ที่เหลือก็คือทิ้งแต่ถามว่าเราก็จ่ายเงินไปเนี่ยเราก็ได้ได้ทานแค่นั้นนะคะก็ก็เลยมีความคิดว่าก็ก็ดีที่จะเอาเปลือกปูเนี่ยมามาทำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ให้หมดนะคะ ก็คือนำเปลือกปูเนี่ยเออหลังจากเสร็จแล้วก็นำมาล้างล้างแล้วก็ ตากแดด มันก็จะสะอาดแต่ว่าต้องขูดเนื้อนิดหนึ่งขูดเนื้อให้สะอาดแล้วก็แล้วก็ตากแดด นะคะแล้วก็เออ เข้าเตาเผา ก็คือก่อนจะเข้ากระบวนการนี้อาจารย์ก็บอกว่าลองให้ เปลือกปูเนี่ยมันไป mix กับ งานเซรามิกเพราะว่าดูแล้ว texture เนี่ยมันสีมันสวยแล้วก็เป็นเกล็ดๆมันถ้ามันอยู่กับงานเซรามิกเนี่ยมันมันน่าจะสวยนะคะก็เลยก็เลยโจทย์ก็คือว่าลองเอาเซรามิกเนี่ยไปพัฒนาให้มัน เอ่อเปลือกปูเนี่ยไปพัฒนากับเซรามิกให้มันอยู่ด้วยกันได้นะคะ ขั้นตอนในเบื้องต้นก็คือเอาเปลือกที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็ลองมาเผานะคะเผาที่อุณหภูมิเอ่อพันพันสองร้อยองศา นะคะที่สิบสองชั่วโมง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หลังจากเผาแล้วก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นเกล็ดๆแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมว่าคือ เปลือกปูเนี่ยสิ่งที่มันเหลือตอนนี้มันก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งมันเอาไปใช้ประโยชน์ในด้านเกี่ยวกับเซรามิกได้นะคะที่อาจารย์ก็ให้ปรึกษา หลังจากนั้นน่ะก็ก็ ลองวิจัยดูก็เอาเปลือกปูเนี่ย บด บดละเอียดบดละเอียดแล้วก็กรองด้วย ตัวกรองอีกทีตะข่ายกรองอีกทีมันก็จะกลายเป็นผงแคลเซียมล้วนๆนะคะ อันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการที่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเข้าไปอยู่กับเซรามิกได้บุกปูกับเซรามิกอยู่ด้วยกันได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราไม่สาสามารถ keep สีของเปลือกเปลือกปูให้เป็นสีส้มได้อะค่ะคือสีเนี่ยมันจะไปหายไปตั้งแต่ประมาณสัก สี่ร้อย เซลเซียสองศาเนี่ยมันมันไปหมดแล้วนะคะก็คือเรื่องสีเนี่ย keep ไม่ได้ก็ก็จบไปก็ลองมาผสมกับเซรามิกดูโดยการชั่งอัตราส่วนต่างๆนะคะคราวนี้จะขออนุญาตไปที่ส่วนของแผงชาร์จนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อปรกชนนันทนชกรนะคะ ก็เป็นนักศึกษา เอ็ม บิท สิบ นะคะ นักศึกษาปโท คณะสถาปัตยกรรม เรื่องที่ วิชาที่เรียนเนี่ยคือวิชา Scrap Lab นะคะ เรื่องที่ศึกษาแล้วก็ทำการทดลองเนี่ยก็เป็น Material Experiment Report นะคะ on Crab Shell ก็คือว่าจะพัฒนา เซรามิกกับเปลือกปูทะเลนะคะให้มันเป็นชิ้นชิ้นงานเดียวกัน ก็ขั้นขั้นตอนที่เราเริ่มศึกษานะคะก็คือว่าเราจะศึกษาว่าดินเซรามิกเนี่ยกับเปลือกปูเนี่ยมันจะสามารถ mix อยู่ด้วยกันแล้วกลายกลายเป็นชิ้นงานเซรามิกได้ยังไงนะคะ ก็ทำการศึกษา โดยการผสมส่วนอัตราส่วนของดินกับเปลือกปูในอัตราส่วนต่างๆนะคะ ก็จะค้นพบค้นพบการทดลองว่าเปลือกปูเนี่ยมันจะสามารถอยู่ในเนื้อดินได้ที่อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ ก็ทำการทดลอง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองจากการทดลองเนี่ยเราก็จะเจอจุด จุดที่เนื้อปูเนี่ยสามารถอยู่กับเนื้อเซรามิกได้นะคะ ก็คือจุดที่ เนื้อดินห้าร้อยกรัมนะคะ เนื้อขอโทษค่ะเนื้อดินเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย สามร้อยกรัมกับเนื้อปูที่ห้าร้อยกรัมนะคะ ก็สามารถพัฒนาชิ้นนี้ค่ะเป็นเซรามิกปูได้นะคะ โดยการที่ ทำการเป็นออกแบบเป็นกระเบื้องกระเบื้องนะคะ กระเบื้องเปลือกปูขออนุญาตนะคะ อันนี้นะคะเป็นกระเบื้องเปลือกเปลือกปูนะคะที่ เนื้อดิน เนื้อดินห้าเนื้อดินสามร้อยแล้วก็เนื้อปูเปลือกปูนะคะอยู่ที่ห้าร้อยกรัม ซึ่งจากการเป็นพัฒนาเป็นกระเบื้องแล้วเนี่ยก็สามารถพัฒนาเป็นชิ้นงาน นะคะ ชิ้นงานชิ้นนี้ก็เป็นเนื้อเซรามิกนะคะกับเปลือกปูก็สามารถปั้นเป็นชิ้นงานโดยที่ ตัวนี้จะมีเนื้อดินอยู่ที่สองกิโลแล้วก็มีเปลือกปูบดละเอียดผสมอยู่ในนี้สามกิโลโดยที่พื้นผิวเนี่ยเราก็ทำเป็นสารเคลือบด้วยนะคะสารเคลือบก็เป็นน้ำเคลือบจากเปลือกปูทะเลก็เคลือบบนวัสดุเซรามิกเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นนะคะตัวนี้จะเป็นการ เคลือบด้วยเคลือบเงานะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น จะเป็นเคลือบด้าน วัสดุที่เคลือบเนี่ยก็คือเคลือบแล้วนะคะเป็นเคลือบด้านเป็นน้ำเคลือบที่เป็นเปลือกปูนะคะพัฒนาเป็นน้ำเคลือบส่วนด้านในนี่ก็เป็น น้ำเคลือบชนิดเงาที่ทำกับทำจากเปลือกปูเหมือนกันค่ะ
แล้วพี่คิดจะพัฒนาหรือว่าต่อยอดตัวตัวนี้ไปยังไงไปในทิศทางไหนบ้างอะคะ
ค่ะก็คือ ดิฉันก็ทำงานเกี่ยวกับตกแต่งภายในนะคะหลังจากที่เราดูแล้วเนี่ยมันสามารถพัฒนา เซรามิกเปลือกปูเนี่ยเป็นชิ้นงานตกแต่งได้ก็คิดว่า อยากจะลองทำเป็น brick นะเป็นเป็นบล็อกเป็น brick แล้วก็มีลายแล้วก็สามารถที่จะก่อก่อบล็อกเนี้ยเป็นงาน decorate โชว์ผนัง ที่เป็นผนัง brick เซรามิกจากเปลือกปูอะค่ะ
ค่ะณัฐวรรณ เกตพันธ์ค่ะ กับโคมไฟเปลือกส้มหรือออแลมนะคะ คอนเซปต์ของโคมไฟเนี่ยก็คือเหมือนเรากินส้มไปแล้วแล้วเราก็ทิ้ง แล้วเราเอาเปลือกส้มเนี่ยมาทำอะไรได้บ้าง ก็คิดว่าถ้าเรา เอามันมาดีไซน์เป็นผลงานชิ้นหนึ่งขึ้นมาผ่านกระบวนการต่างๆ ที่เรา มีความสามารถที่สร้างสรรค์ผลงานนั้นขึ้นมาได้ ก็น่าจะโอเค ก็เลยคิดว่าถ้าเรา ดีไซน์ก่อนกินแล้วก็คิดก่อนทิ้งเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้โลกนี้ดูสดใสดู รักโลกมากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ก็จากที่ดูผลงานแล้วก็รู้สึกว่า มันน่าสนใจอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการผลิตวัสวัสดุจากขยะเนี่ยมันไม่ได้แค่ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะมันสะท้อนถึงอะไรหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
อืม
เช่นแบบ เรื่อง
เช่นอย่างเปลือกเรื่องเปลือกไข่ ที่น้องมีผลิตภัณฑ์จากเปลือกไข่ใช่ไหม
อืม
เออก็สะท้อนให้เห็นว่า เราประเทศไทยแค่เฉพาะบริษัทเดียวที่น้องไปทำเอ่อได้ข้อมูลมาเนี่ยก็คือว่าเปลือกไข่ที่มันผลิตในแต่ละวันหรือว่าจำนวนไก่ที่โดนฆ่าไปในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นล้านตัว
อืม อืม
พวกเศษเหลือพวกเนี้ยมันมันเหลือทิ้งไปเปล่าๆใช่ไหม
อืม
น่าเสียดายมาก น้องก็พยายาม ไปเอาจากจุดเนี้ยจากพวกเศษเหลือเนี้ยมาทำพัฒนาให้มันกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอามาใช้ได้ใหม่ดียิ่งขึ้น
อืม ซึ่งความน่าสนใจมันก็อยู่ที่อยู่ที่วิธีการที่น้องจัดการกับพวกวัสดุพวกเนี้ยครับซึ่งกำลังรู้สึกว่ามันจะมีงานหลายชิ้นหรือการทดลองหลายอย่างที่มันทำแล้วมันไม่ประไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าคิดว่าระหว่างทางอย่างน้อยก็รู้แล้วว่าวัสดุแบบไหนมันควรจะมาทำอะไรได้บ้างมันไม่มีความรู้อันไหนเสียไปเลยเนาะแล้วก็
อืม
วัสดุหลายอย่างและงานหลายชิ้นที่มันมันมันทำขึ้นมาสำเร็จได้จริงๆมันก็ดูน่าทึ่งนะครับอย่างของที่เราต้องทิ้งไปทุกๆวันเนาะอย่างเปลือกผลไม้อย่างอะไรเงี้ยไม่น่าเชื่อว่า มันสามารถที่จะผ่านกระบวนการบางอย่างแล้วก็เก็บสีเก็บความน่าสนใจหรือว่าเสน่ห์ของมันเอาไว้ได้แล้วก็เอามันมาพัฒนาต่อต่อไปได้อีกในอนาคตนะครับ
อืมความสำคัญของการรีไซเคิลขยะ ก็ถ้าเกิดดูง่ายๆก็คือลองดูว่าข้อมูล อย่างง่ายๆก็คืออย่างข้อมูลของการเหลือทิ้งขยะในแต่ละมะ
อืม
ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็คือลอง search ดูได้ในอินเทอร์เน็ตเนาะว่า เรามีขยะเหลือทิ้งในแต่ละวันเนี่ยมันมีปริมาณจำนวนมากแค่ไหนคือถ้าเกิดพอเห็นตัวเลขแล้วแล้วก็ปริมาณที่มัน ถูกทิ้งมาเนี่ยก็คงจะตกใจแล้วก็คงคิดได้ว่าเฮ้ยทำไมมันเหลือเยอะได้ขนาดนี้ทำไมมันมีสิ่งที่ถูกทิ้งถูกฆ่าอะไรได้มากขนาดนี้ก็คงจะจะเกิดอะไรบางอย่างที่แบบเออเรามาทำอะไรให้มันลดลดการใช้หรือไม่ก็
อืม อืม อืม
นำสิ่งที่เหลือมาใช้ประโยชน์ให้มันดียิ่งขึ้นดีกว่า
หรือถ้าเกิดการรีไซเคิลคือการนำกลับมาใช้ใหม่อาจจะยากเกินไปถ้าเกิดใครไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นหรือว่าไม่มีเวลามานั่งคิดว่าจะเอากลับมาใช้ยังไงครับแค่เริ่มต้นแยกขยะเนี่ยแค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วเพราะว่า
อืม
ถ้าเราเอาไปทำเอาไปใช้ใหม่ไม่ได้เนี่ยแต่แยกเอาไว้ไม่ให้ขยะมันปนเปื้อนกันมันมีคนจำนวนมากที่เขาสามารถเอาขยะจากเราเนี่ยเอาไปใช้ใหม่ได้จริงๆมันไม่มีอะไรเป็นขยะเลยเนาะโลกเราอะ
อืม
อืม
เป็นไงครับนะ
โอ้โห ปรบมือให้เลยนะคะตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาจนถึงวันพุธผลงานแต่ละชิ้นต้องบอกว่าไอเดียดีจริงๆและอย่างผลงานของน้องๆเมื่อวานนี้นะคะที่บอกว่าตอนแรกจะเอาเปลือกกุ้งมาทำและทำไม่ได้เขาก็ปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถทำออกมาได้ประสบผลสำเร็จเช่นเดียวกัน
อืม อืม นะ แล้วก็มี feedback นะครับความคิดเห็นนะครับจากบรรดา
ค่ะ
บุคคลภายนอกนะครับที่เข้ามาชมการนำเสนองานของเด็กๆเหล่านี้ด้วยนะก็
อืม ชม present ค่ะ อือหือ
มีความประทับใจนะครับในการจุดเริ่มต้นนะครับในการที่ปลูกฝังจิตสำนึกและที่สำคัญพวกนี้นะครับมันคือต้องมีกระบวนการทดลองมีการผสมผสานองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกันมาจนกลายเป็นนวัตกรรมขึ้นมานะครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะสุดยอดจริงๆเลยนะคะแล้วต้องบอกว่าผลงานเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้นะจากน้องๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะอยากจะให้ลูกหลานของท่านโหมีไอเดียบรรเจิดแบบนี้เนี่ยพาไปชมงานค่ะสถาปนิกห้าเจ็ดนั่นเองนะคะ
อืม ครับผม อืม อืม อืมเดี๋ยวเราจะเอางานตรงนี้ไปโชว์ด้วยนะฮะ
อืม ใช่แล้วค่ะแต่วันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะเดี๋ยวสี่วันที่เหลือนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ทำการบ้าน
อืม
แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์หน้านะคะมีเรื่องราวดีๆไม่ใช่
ไปล้างถังน้ำหรือเปล่าฮะ
วันจันทร์หน้าจะได้มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมรายการสวัสดีคุณบ้านไงคะเดี๋ยวพบกันนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันพุธทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มค่ะเรื่องราวดีๆรออยู่แน่นอนกับสวัสดีคุณบ้านมีและอาจารย์แปงวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ